หมาป่า กับเจ้าแกะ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  วันหนึ่งนะฮะฝูงหมาป่าได้ส่งทูตมาผูกสัมพันธไมตรีกับฝูงแกะ โดยทูตร้องแบะแบะเลยร้องแบะแบะพูดดิ แบะแบะ แบะแบะ โดยทูตหมาป่า มันเริ่มเจรจากับหมาป่าว่า นับตั้งแต่เลี้ยงแกะ ใช้หมาล่าเนื้อของเขามาคอยปกป้องและควบคุมพวกท่าน พวกท่านก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวเล่นในทุ่งเหมือนอย่างเคยซ้ำร้ายเขายังยุยงให้พวกท่านกับพวกเราชาวหมาป่าเข้าใจผิดกันด้วย พวกเขาใส่ร้ายพวกเราว่าคอยจับจ้องที่จะทำร้ายพวกท่าน ซึ่งไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่น้อย เมื่อเราแกะได้ยินเช่นนั้น ก็พากันเห็นด้วย ทูตหมาป่าจึงกล่าวต่อไปอีกว่า หากพวกท่านช่วยกันขับไล่ หมาล่าเนื้อออกไป พวกท่านก็จะได้อิสรภาพกลับคืนมา และเพื่อความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของเราเหล่าหมาป่าจะรับรองความปลอดภัยของพวกท่านเอง เราแกะหลงเชื่อคำลวงของทูตหมาป่าอย่างสนิทใจ และต่างก็เริ่มขับไล่หมาล่าเนื้อออกไป แต่เมื่อหมาล่าเนื้อได้จากไปแล้วนะ ฝูงหมาป่าก็เริ่มออกล่าแกะกินเป็นอาหารทีละตัวทีละตัวจนหมดฝูงมาในทันที อู บุ แหว่